ร้านหมูกระทะเดือนเสี้ยว ร้านหมูกระทะที่ตั้งอยู่ง่ายๆริมถนน เป็นร้านที่ออกจะมีอะไรแปลกสักหน่อย เพราะจะเปิดตอนเที่ยงคืน โดยตั้งโต๊ะไม่กี่โต๊ะ ผิดกับร้านหมูกระทะอื่นๆ และจะรับแต่ลูกค้าที่จองก่อนเพียงเท่านั้น เพราะร้านหมูกระทะนี้มีความพิเศษที่ไม่เหมือนใครอยู่ โดนัทหญิงสาวสวยและยังเป็นพริตตี้ชื่อดังได้มาที่ร้านหมูกระทะนี้ที่ดูไม่เหมาะกับตัวเธอแม้แต่น้อย ระหว่างที่โดนัทกำลังมองหาไปมาระหว่างโต๊ะในร้านหมูกระทะ เสียงของชายแก่คนหนึ่งก็ดังเรียกเธอขึ้นมา
พ่อมาอยู่ที่นี่เองอะ
อ้าวโดนัทไหนๆก็มาแล้ว มานั่งกินด้วยกันสิ
นี่พ่อ สั่งแต่เบคอนอีกแล้วเหรอ หมอเคยเตือนเรื่องคอเลสเตอรอลแล้วนี่
โถเอ้ยนานๆทีนะว่าแต่แกเหอะจะแต่งตัวโป๊ไปแล้วนะ
ฉันโตแล้วนะพ่อ แค่นี้ดูแลตัวเองได้
นี่น้องขอน้ำหน่อยสิ ได้ครับ
ใกล้กับโต๊ะของโดนัทกับพ่อก็มีกลุ่มวัยรุ่นสาวกำลังกินหมูกระทะอยู่เหมือนกัน
นี่เธอจะรีบปิ้งไปไหนเนี่ยฮะ ก็มันหิวอ่ะยายแป้งก็ยังไม่มาสักที ก็รู้นี่ว่ายายแป้งมันก็มาสายตลอด ก็นั่นแหละ เดี๋ยวหมูสุกยายแป้งมันก็มาพอดี โทษทีโทษทีพวกแกรอนานไหม มาสักทีนะยายแป้ง เห็นไหมล่ะ มันมาหมูก็สุกพอดี
หยกและแป้งเป็นแก๊งเพื่อนสาวที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดตั้งแต่สมัยมหาลัย โดยที่หยกกับลีเป็นสาวสวยแสบซ่าที่ชอบชวนไปเที่ยวเล่นไหนต่อไหนกันตลอด ส่วนแป้งเป็นคนที่ชอบมาสายตลอดเหมือนกับน้องเล็กประจำกลุ่มที่คอยตามคนในกลุ่ม
นี่ ผมแกะกุ้งให้นะ
นี่ลืมว่าฉันแพ้กุ้งหรือไงเนี่ย
อ่ะโทษทีโทษที ผมเผลอไปหน่อยนะ
อีกโต๊ะใกล้ๆเป็นโต๊ะของภูมิกับเมย่าคู่รักที่ชอบกัดกันตลอดเวลา ภูมิเป็นชายหนุ่มใจเย็นที่บางทีก็เย็นเกินจนใครๆก็บอกว่าเฉื่อยเกินไป ส่วนเมย่าเป็นสาวสวยแก่นเฟี้ยวที่ชอบลุยไปทุกที่เหมือนกับผู้ชาย ทั้งคู่รู้จักกันตั้งแต่สมัยมหาลัยโดยที่ต่างฝ่ายต่างก็เป็นดาวและเดือนของคณะ และทั้งคู่ตอนแรกก็ไม่ได้ชอบหน้ากันเท่าไหร่ชอบทะเลาะกันเป็นไม้เบื่อไม้เมากันตลอด ต่างก็ไม่เคยยอมกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ภูมิที่เพิ่งถูกผู้หญิงทิ้งมาจนต้องมานั่งบ่นกับตัวเอง ซึ่งพอดีกับที่เมย่าที่กำลังร้องไห้บ่นอย่างโกรธแค้นถึงผู้ชายที่เพิ่งทิ้งเธอไปเหมือนกัน ในวันนั้นทั้งคู่ต่างก็ได้ปรับทุกข์ให้กันและกลายเป็นว่าหลังจากนั้นทั้งคู่ก็แทบไม่เคยแยกกันอีกเลย ภูมิกับเมย่ากลายเป็นแฟนกันและเป็นคู่ที่ใครๆก็อิจฉาต่างฝ่ายต่างก็เปลี่ยนเป็นแฟนที่ดีไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเหมือนกับฝาแฝด ส่วนหยก ลี่ และแป้งก็เป็นแก๊งสาวนักเที่ยวกลางคืนที่หลังเลิกเรียนก็มักจะตรงไปที่ผับเสมอในสิบวันต้องไปเที่ยวกันสักห้าวัน และเรื่องที่ไม่เคยพลาดเลยก็คือการส่องหนุ่มๆขนาดที่ว่าบางทีผับปิดแล้วยังตามไปส่องหนุ่มๆถึงร้านข้าวต้ม
เธอดูสิ หนุ่มคนนั้นเขามองมาที่ฉันด้วยแหละ อะไรของเธอ เขามองฉันอยู่ต่างหาก เออ ฉันก็ไม่แน่ใจนะ เพราะเขาดูเหมือนจะมองกันเองยังไงไม่รู้
แต่นอกจากเรื่องที่ไปเที่ยวด้วยกันตลอดก็มีอีกเรื่องก็คือแก๊งนี้ยังชอบทะเลาะกันตลอดด้วย ทั้งทะเลาะบ่อยแต่ก็คืนดีกันเร็วด้วยเหมือนกัน และมีครั้งหนึ่งที่ทั้งสามทะเลาะกันรุนแรงมากก็คือมีครั้งหนึ่งที่ทั้งสามไปชอบผู้ชายคนเดียวกันแถมยังมีหวังจะได้เป็นแฟนพอๆกันทั้งสามคนด้วย แต่เรื่องในคราวนั้นก็จบลงด้วยดีเพราะมารู้ที่หลังกันว่าฝ่ายชายเป็นคนเจ้าชู้ที่หลอกจีบทุกคนพร้อมกัน จนเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องตลกประจำกลุ่ม
แล้วนี่ยายแป้ง เธอมีแฟนกับเขาสักทีหรือยังล่ะ ยิ่งเธอเฉยๆแบบนี้อยู่ด้วย นั่นดิ ไว้เราไปส่องผู้ชายกันต่อดีไหม แหม ฉันไม่อยากเลี้ยงผู้ชายคนเดียวกับพวกเธอเหมือนตอนนั้นอีกหรอกนะ
ส่วนแอดนั้นสมัยก่อนก็เป็นตำรวจที่มักจะกลับมาบ้านดึกๆและยังเมากลับมาทุกวันอีกด้วยทำให้โดนัทไม่ชอบพ่อของเธอเอามากๆเพราะปล่อยให้แม่ของเธอต้องลำบากทำงานหนักอยู่คนเดียว แม่ของโดนัทต้องทำงานขายของตอนกลางวันจนเหน็ดเหนื่อยทุกวันแต่ในตอนนั้นตัวโดนัทเองก็ช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะต้องเรียนหนังสือ โดนัทยิ่งรู้สึกดูถูกพ่อของเธอเมื่อมาเห็นเขาที่เป็นตำรวจกลับถูกพวกผู้มีอิทธิพลข่มขู่จนไม่กล้าทำอะไร ทำให้เธอไม่เคยมีความภูมิใจในตัวพ่อของเธอเลย แต่ในวันนี้โดนัทกลับเอานาฬิกามาให้เป็นของขวัญให้พ่อของเธอซึ่งเป็นนาฬิกาที่เขาอยากได้มานานซึ่งโดนัทก็เก็บเงินอยู่นานกว่าจะหาซื้อมาได้ ถึงพ่อของเธอจะบอกว่าแพงไม่น่าซื้อมาแต่ก็ดูดีใจมาก
แหม ไม่เห็นต้องลำบากซื้อมาให้พ่อก็ได้นี่นะ
ไม่ต้องคิดมากหรอก หนูก็อยากซื้อให้ของหนูเอง
ส่วนทางด้านของแป้งนั้น
นี่หยก รู้เปล่าแม่แกน่ะ มีแฟนใหม่แล้ว ใกล้จะแต่งงานใหม่แล้วด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วแหละ ได้คนดูแลแล้ว แล้วลี่ น้องของแกก็เข้ามหาลัยได้แล้วนะ คณะเดียวกับแกนั่นแหละ แต่เรียนดีไม่เหมือนแกเลย ท่าทางอนาคตไม่ต้องห่วงแล้วเหมือนกัน
ทางด้านเมย่าก็พูดกับภูมิว่าตอนนี้ชีวิตของเธอก็มีแต่บ้านกับที่ทำงานถึงงานจะหนักและเหนื่อยแต่ก็เป็นงานที่เธอรักและอยากทำมานานแล้ว ซึ่งภูมิก็รู้สึกเป็นห่วงและอยากให้เมย่าระวังดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีด้วย ลูกค้าร้านหมูกระทะทั้งสามโต๊ะที่เหมือนไม่เกี่ยวข้องกันแต่ความจริงก็เคยเจอกันมาก่อนครั้งหนึ่งภูมิขับมอเตอร์ไซค์แต่เผลอไปเลี้ยวในจุดห้ามเลี้ยวทำให้ถูกตำรวจเรียกซึ่งตำรวจคนนั้นก็คือพ่อของโดนัทนั่นเอง
เออผมขอโทษจริงๆนะครับคุณตำรวจผมไม่ทันเห็นจริงๆอ่ะปล่อยผมไปเถอะนะครับ แหมรีบพูดก่อนเลยนะผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยยังไงวันหลังก็ระวังตัวหน่อยกันแล้วกันดีนะเนี่ยที่ผมเป็นคนใจดีอะ
ทางด้านหยกกับลี่ก็เพิ่งกลับมาจากเที่ยวกลางคืนโดยที่ขับรถมากันทั้งๆที่เมากันหนัก
<laughs> คืนนี้สนุกจังเลยเนอะ ถึงจะไม่เจอผู้ดีๆ แต่วันนี้วงเล่นดีจังเลย ใช่ น่าเสียดายจังที่แป้งไม่ได้มาวันนี้เนอะ
แล้วเรื่องน่าสลดก็ได้เกิดขึ้นรถที่หยกขับมาทั้งที่เมาเหล้าได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น รถที่หยกกับลี่นั่งมานั้นวิ่งเข้าชนกับเสาไฟฟ้าที่ข้างถนนจนพังยับ และในความโชคร้ายนั้นก็มีคนที่เคราะห์ร้ายที่ถูกดึงเข้าไปด้วยนั่นก็คือภูมิที่กำลังคุยอยู่กับพ่อของโดนัทที่จับเขาที่ทำผิดกฎจราจรอยู่ และในอุบัติเหตุนั้นก็ทำให้ทั้งสี่ต้องตายกันหมดพร้อมกัน ที่แท้โดนัทมาจองโต๊ะที่ร้านหมูกระทะนี้ก็เพื่อเจอกับวิญญาณพ่อของเธอนั่นเอง
เอาละพ่อก็เริ่มอิ่มขึ้นมาแล้วละ คงจะได้เวลาต้องไปละ
ค่ะ หนูไม่ได้คุยกับพ่อแบบคืนนี้มาก่อนเลย
พ่อน่ะเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเลยนะแต่พ่อก็ภูมิใจที่มีหนูเป็นลูกมาตลอด แล้วอีกอย่างหนึ่งฝากดูแลแม่เขาดีๆด้วยล่ะ
ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ยังไงหนูก็ดูแลมาตลอดอยู่แล้ว พวกเราก็ขอโทษด้วยนะ ที่ต้องจากมาก่อนแบบนี้ แล้วทำให้เธอต้องลำบากเรื่องครอบครัวของเราด้วย แล้วเธอก็อย่าเอาแต่ทำงานอย่างเดียวล่ะ รีบหาแฟนแล้วแต่งงานมีลูกให้แม่ชื่นใจได้แล้ว ขอบใจจ้ะ พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เรื่องลำบาก ฉันยังต้องเจออีกเยอะ
ทางด้านภูมิกับเมย่านั้นหลังจากเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นเมย่าก็ปิดใจและไม่คิดจะมีใครอีก
เมย่า ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่คุณต้องลืมผมได้แล้วนะ ผมดีใจจริงๆ ที่คุณยังคิดถึงผมมาโดยตลอด แต่ผมก็อยากให้คุณมีความสุขมากกว่านี้ ถ้าคุณมีความสุขมากกว่านี้ ผมก็จะมีความสุขไปด้วย ได้เวลาที่คุณต้องเริ่มใหม่แล้วล่ะ กับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็หลังจากนี้ผมจะไม่มาเจอคุณอีกแล้ว ไม่อย่างนั้น คุณคงจะลืมผมไม่ได้สักที
อุบัติเหตุในครั้งนั้นผ่านมาถึงสามปีแล้ว และวันนี้ก็เป็นวันครบรอบของอุบัติเหตุครั้งนั้น ซึ่งทุกครั้งที่ครบรอบเมย่าก็จะมาที่นี่ หลังจากนั้นวิญญาณที่นั่งอยู่แต่ละโต๊ะก็ค่อยๆจางหายไป หลงเหลือไว้เพียงรอยน้ำตาของคนที่ยังอยู่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านหมูกระทะเดือนเสี้ยว ที่นี่เรามีโต๊ะสำหรับแขกผู้พิเศษที่ต้องการจะนัดเจอและสังสรรค์พูดคุยกับเพื่อนที่ล่วงลับไปแล้วมานั่งกินด้วยกันได้ เพื่อพูดคุยและปรับทุกข์คลายห่วงที่หลงเหลืออยู่